พวกเราครับ สำหรับถาดหลุมนี้ ราคาในกรุงเทพแผ่นละประมาณ500กว่าบาทนะฮะไอ้นี่เราไม่ได้ตีราคา500นะฮะเพราะว่าถาดหลุมเป็นสแตนเลส อาจารย์จะได้เอาไปใช้โดยไม่ต้องมาห่วงสนิมจะขึ้นนะฮะไหนมีใครเขาเป็นหลักๆเอามาเอาสักอีก 5-6 คนดีนะฮะ เอามามอบตรงนี้เลยเดี๋ยวพอตรงนั้นจะถ่ายรูปแล้ว ได้ครับอยู่ในนี้ไอ้นี่เป็นรุ่น5633ไม่ใช่เงินนะฮะเป็นชื่อรุ่นครับครับจำนวนเงินเขาเขียนไว้ตรงนี้ บอกไว้หรือเปล่า ขอใครมีอุปกรณ์อะไรที่เอามาหลักๆเอาไปเป็นตัวแทนมอบตรงนี้เลยครับ พัดลมมาใครที่เอาถือพัดลมมาสักกล่องหนึ่ง เขาไปยืนตรงข้างหน้าเลยถ่ายรูปเดี๋ยวไปยืนถ่ายรูปเลยที่เดียว เอาหลอดไฟเอาใครเจ้าของหลอดไฟมา คุณบุญมี
ใครเอาแท้งมายกแท้งมา
เอาแท่งแตนเลสไปแบกมา ไปเชิญพวกเราเชิญมาข้างนอกเลยครับเชิญนะฮะ
สวัสดีค่ะ หนูมาก่อนแต่ว่าพอดีกระเป๋าตังค์เพื่อนตกในห้องน้ำเนี่ยก็เลยย้อนกลับไปเป็นชั่วโมง เยอะเยอะแบบนั้น เชิญไปถ่ายรูปกันค่ะเชิญค่ะมารุ่นนะคะรุ่นไปถ่ายรูปเลยค่ะ
ผมเป็นไงตกลงสอง เห็นเขาเขียนไปเขียนมาอยู่นะ
เจ้าของ ตานี่หน้าหวานรู้แล้วเรารู้จักกัน
เดี๋ยวขอทางหน่อยแล้วขอทางหน่อย
ระวังก็จะเหมือนหน้าหวานเหมือนกันเลย
หันหน้ามาครับ
ได้ไหม ได้ไหมคะ
หันหน้ามาครับ โอเคครับ
ได้ค่ะ มาเร็ว ไม่ไปทางโน้นค่ะ
สวยยืนเลยได้เห็น ป้ายเลยนะ
มองเห็นไหมไปข้างหน้ามันก็ได้ไหม
เรียบร้อย
เจริญเข้ามาดิเจริญเข้ามาก่อน เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ไป
น้องมอง
เจริญมานี่
มองในรู แล้วคุณมองในรูนี่ปิดให้หมดนะ
ไปบนด้วย
จะได้หมด
ย่อหน่อยพี่เข้ามาหน่อยพี่เจริญเข้ามานี่หน่อยนะ
บังมิดเลย น้อง ฝากกล้องด้วยจ้ะ
เดี๋ยวมาขอได้ไลน์
น้องฝากกล้องด้วยจ้ะ
กดหลายๆรูป เดี๋ยวมาดึงในไลน์ดีกว่า
น้องจราจรยืนเข้ามาในหน่อยด้วย
1 2
ด้วย
1 2 2 1
กดนะครับกด
0 0 0เรียบร้อยแล้ว
ในนามของโรงเรียนวัดลีลาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ โอกาสสุดท้ายนี้คงจะต้องให้ท่านประธานกรรมการสถานศึกษาได้มอบ ของที่ระลึกไปให้คณะได้ชิมกันระหว่างทางขอขอความเชิญท่านเป็น ประธานของทุกท่านนะครับได้รับ
เดี๋ยวพวกเรายืนก่อนมา
แทนความขอบคุณจาก คณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็คณะครูนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนวัดลีลานะครับ
ขอบคุณท่านประธานมาก
ได้ เอา
นี่ข้างหลังมา
ซื้อกันไปแล้วก็ชิมกันระหว่างทางนะครับเป็น ของที่ระลึกจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็คุณงามความดีที่ทุกท่านได้กระทำได้ดลบันดาลให้ท่านมีความสุขประสบโชคดี
เดี๋ยว
ตลอด
พวกเราถือโอกาสลา
ปีและก็ตลอดไปครับผม
ประธานกรรมการศึกษากับผู้อำนวยการด้วยเลยท่านขอบคุณมากนะครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ท่านผอ. ขอบคุณมากขอบคุณมากไปพวกเรารีบเดินทางเลย
คนละ500ใช่ไหม ต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหมคะ
มณีรัตน์มณีรัตน์อยู่ไหน มณีรัตน์
ได้ก็จ่ายเงิน
เสร็จแล้วเชิญขึ้นรถเลยครับ โอ้ แหมนี่ไปไงมาไงเนี่ยทำไมย่องมาเงียบๆเลยนะ ดีละดีละ มาใส่เลย ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย มาโผล่ไปหน่อยสิ
อย่างนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ถ่ายเลย
มันยกกัน
เราที่แล้วลงชื่อไว้ไม่ได้ไป
ถ่ายกับ
วันที่ 4
ท่านสมัคร
วันอาทิตย์
นี่ด็อกเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
ลงชื่อไว้เหมือนกันคราวที่แล้ว คราวที่แล้วลงชื่อไว้เหมือนกันครับคุณเพน
จับเวลา คุณกิตนพงศ์ มาเร็ว
หมดไหมหมด
เร็ว
จัดพงศ์
จัดพงศ์
ใช่หรือเปล่า
แจก
วันนี้นานๆพี่สาวจับมือ
ข้างในเป็นอะไร
เป็นขนมอ่ะเป็นวุ้น
เสียไหม
ไม่เสีย
ครับ
มันไม่เย็นน่าจะทานเลยมาแช่น้ำแข็ง
ยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม
ไป
ไป
เดี๋ยวเขาลงไปด้วย
1 2 3
เดี๋ยวของ
ไป
สวยอย่าลงนะ ไลฟ์หน่อยค่ะ
ไลฟ์เขาหน่อย
ไลฟ์หน่อย
จะโกรธใครเนี่ยวันถึงว่าจะโกรธแล้ว
โอเคครับ
ไปพวกเราครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยเรามีหลายจุดไปต่อ เอา